มากมาย แน่นอนว่าช็อปเกินครบ คุ้มเกินค่าที่มิสเตอร์ ดี ไอ วาย มากกว่า แปดร้อย สาขา ทุกทิศทั่วไทย ใกล้บ้านคุณ พบกับกิจกรรมเปิดตัวสาขาสุดพิเศษได้ ตั้งแต่วันศุกร์ที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันอาทิตย์ที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ที่มิสเตอร์ ดี ไอ วาย สาขาที่ แปดร้อยสิบเจ็ด สาขาเดอะพร้อมดินแดง เพียงซื้อสินค้าครบ สามร้อย บาท รับฟรีร่ม ยู วี มิสเตอร์ ดี ไอ วาย หรือชามสแตนเลสฟรีทันทีจากมิสเตอร์ ดี ไอ วาย พร้อมร่วมสนุกกับกิจกรรมพิธีเปิดสาขาใหม่ ได้ที่มิสเตอร์ ดี ไอ วาย สาขาที่ แปดร้อยสิบเจ็ด สาขาเดอะพร้อมดินแดง อย่าลืม มาร่วมฉลองพิธีเปิดสาขามิสเตอร์ ดี ไอ วาย สาขาที่ แปดร้อยสิบเจ็ด สาขาเดอะพร้อมดินแดง ตั้งแต่วันศุกร์ที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันอาทิตย์ที่ สิบแปด สิง